จริงๆแล้วมันก็เจตนาแหละเพราะว่าจากผลชันสูตรนะคือน้องวันที่11น้องยังมีชีวิตอยู่ถ้าเขาไม่เจตนาถ้าเขาไม่เจตนาฆ่า เขาก็คงเอามาส่ง
ครับ
แม่คิดว่านะอันนี้คือความคิดของแม่แต่ว่า
อืม
มันยังไม่มี เมื่อก่อนอาจจะ ตั้งข้อหานี้ไม่ได้ด้วยเหตุผลหลายอย่าง แต่ว่า หลังจากที่ส่งสำนวน
ครับ
แม่คิดว่าทาง อัยการ ก็ได้พิจารณาแล้ว
อืม
อาจจะมีหลักฐานหรือ พยานอะไรที่มันเชื่อมโยงที่ทำให้ตั้งข้อหานี้ได้
ครับคือแม่เองก็มั่นใจว่าศาลต้องมีหลักฐานอะไรที่จะมัดตัวถึงจะกล้าตั้ง
ค่ะ ค่ะ ซึ่งแม่ก็ไม่รู้ว่าหลักฐานข้างในมันมีอะไรบ้างรู้คร่าวๆมีไม่เยอะค่ะแม่ก็รู้ไม่เยอะแต่สบายใจว่าก็มีหลักฐานแหละ
อืม ครับ อืมทีนี้พอมันพอจะเป็นแบบทำคนเดียวได้ไหมแม่หรือว่าจะมีพอจะมีคนอื่นด้วยไหม เพราะที่แม่แบบตั้ง
ระยะเวลาผ่านมาเป็นปีอะนะ
อืม
ถ้าอย่างแม่กับพ่อน่ะเราจะคุยกันทุกสิ่งทุกอย่างทุกเรื่อง แม่ว่าคือ คนคนหนึ่งไม่สามารถเก็บความลับได้เป็นปีหรอก
อืม
หรือว่าในระหว่างที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา ถ้าอย่างแม่กับพ่อเราคุยกัน
ครับ
ไม่มีใครที่จะเก็บความทุกข์ไว้คนเดียวได้เป็นปี
อืมแล้วตกช่วงนี้สภาพจิตใจแม่เป็นไงบ้างแม่ให้กำลังใจกันยังไงบ้างกับพ่อเนี่ย
สำหรับแม่กับพ่อตอนนี้ก็คือแบบรู้สึกดีขึ้นมากๆแล้ว เราอยู่ได้ เราอยู่เป็นเราอยู่ได้ แล้วข้อหาสุดท้ายที่ตำรวจตั้ง ก็ทำให้พวกเราสบายใจทำให้พวกเราโล่งใจที่แบบว่า อย่างน้อยนะข้อหาสุดท้ายเนี่ยมันก็สูงสุดถึงประหารชีวิต
ครับ
ถึงแม้ว่าลูกเราจะไม่กลับคืนมาแล้ว ผู้ต้องหาได้รับข้อหาที่ได้รับ เรียกว่าข้อ
ข้อบทลงโทษ
บทลงโทษ มันก็ไม่คุ้มหรอกถ้าเทียบกับชีวิตลูกเรา
อืม ครับ
ก็ยังดี
อืม
ที่ความยุติธรรมบังเกิด
ครับ ตอนนี้ยังมีความมั่นใจแล้วก็มีกำลังใจในที่จะ รู้ตัวคนร้ายเร็วๆนี้ไหมครับคุณแม่ช่วงนี้
ค่ะ มีกำลังใจมากๆก็ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ ทาง เจ้าหน้าที่ผู้รู้กฎหมาย
ครับ
ที่ทำคดีน้องทุกๆท่านนะคะทั้งตำรวจแล้วก็
อืม
สำนักงานอัยการต่างๆ
ครับ อืม
ที่ให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวเราค่ะ
อืมในระหว่างนี้มีใครให้กำลังใจเดินทางมาส่งข้อความยังไงมาบ้างให้กำลังใจแม่บ้าง
ค่ะก็มีทีม FC แม่ที่ไม่เคยปล่อยมือพวกเราเลย
ครับ
ที่ดึงแม่ขึ้นมาให้กำลังใจพวกเราในทุกๆครั้งที่ไม่ว่าจะเกิดประเด็นดราม่าอะไรต่างๆก็ยังอยู่ให้กำลังใจแม่ค่ะต้องขอบคุณ
อืม
FC แม่ทุกๆท่านด้วย
ครับแล้วตอนนี้แม่ยังมีความกังวลใจในเรื่องไหนไหมครับ
ความปลอดภัยค่ะ
อืม
พอข้อหาสุดท้ายที่ตั้งขึ้นมามันรุนแรง แม่ก็กังวลเรื่องความปลอดภัยมากๆ
อืม อยากจะให้มีการคุมเข้มหรือยังไงเพิ่มมาตรการอะไรในการดูแลเราไหมเพิ่มไหม
จริงๆตอนนี้เราก็มีตำรวจ ที่คุ้มครองพยานอยู่แล้วค่ะก็มีชุดละ5นายมาประจำอยู่ใกล้ๆใกล้ๆบ้านเรา
ครับ
ชุดละ10วัน
อืม
ก็หมุนเวียนกันมาทุกๆวันอยู่แล้วค่ะ
มันคลายกังวลเราบ้างไหมครับ
ก็ช่วยได้เยอะช่วยได้เยอะค่ะดีกว่าปล่อยให้พวกเราอยู่กันแบบหวาดระแวงกันสองผัวเมียอะไรประมาณนี้นะ
อืม อื แล้วในเพื่อนบ้านเองชาวบ้านเองได้แบบ ช่วยๆกันบอกไหมว่าให้ระมัดระวังหรือช่วยเป็นหูเป็นตาดูใครเข้าออกหมู่บ้านเราเนี่ย
จริงๆแล้วกกอกตอนนี้มันเป็นเหมือนแดนเนร
อืม
มิตหลายสิ่งหลายอย่างขึ้นมาที่คาดไม่ถึง
ครับ
ก็เลย ก็มีชาวบ้านกลุ่มน้อยๆที่แบบว่าก็เป็นห่วงเป็นใยเรา แต่แม่ก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าใครที่หวังดีใครไม่หวังดีคือ ผู้คนเปลี่ยนไปมากจนเราไม่สามารถที่จะคาดเดาจิตใจแต่ละคนได้
อืม
ก็ได้แต่ ระวังตัว
ครับ
ใช้ชีวิตอย่างระวัง
คือยังไงแม่คือบางคนที่เรารู้จักในวันนี้อาจจะไม่เหมือนกับแต่ก่อนเงี้ยเหรอแม่
หลายคนที่เรารู้จักเมื่อก่อน
อืม
ตอนนี้เขาเปลี่ยนไปมากจนเราไม่สามารถคาดเดาจิตใจเขาได้แล้ว
อืม
เปลี่ยนจนคิดไม่ถึง
อืม
เขาเปลี่ยนไปได้
แล้วหลังจากที่พอเป็นกระแสข่าวไปปุ๊บว่ามีการออกหมายจับเพิ่มอย่างเงี้ยมันมีกระแส drama มีอะไรมายังโจมตีทางครอบครัวทำให้ไม่สบายใจไหมแม่
ก็มีดราม่ามาเรื่อยๆแต่ว่าด้วยความที่เรา อยู่แบบนี้มานาน ก็รู้สึกรับได้แล้วก็ อยู่เป็น
อันนี้คือในฝันหรือแม่เห็นนิมิต
ในฝันค่ะในฝัน
อืมไม่
เหมือนกับว่าอยู่ใกล้ๆเราแหละเล่นอยู่ใกล้ๆเราแต่เขาเหมือนกับว่าเราอยู่กันคนละโลก
ครับ แต่ว่าก็เห็นเขาทำทุกอย่างเล่นนั่งเล่น
ใช่ไม่คุยกันเขาก็รู้สึกว่าเราอยู่ใกล้ๆแต่ไม่มีการคุยกัน
อืม อืม เราก็รู้สึกเหมือนกัน
ค่ะเราก็รู้สึกเหมือนกัน
อืมได้บอกลูกว่ายังไงบ้างไหมแม่ทุกวันนี้เรื่องคดีเรื่องอะไรจุดธูปบอกลูกบ้างไหมความคืบหน้า
ส่วนมากแม่ก็จะไปที่ตรงธาตุกระดูกน้องแล้วก็ไม่ก็ใส่บาตรอะไรพวกนี้ก็บอกน้องว่า
ครับ
ให้ไปสวรรค์แม่จะทำบุญให้
อืม
ไม่ต้องห่วง
อืม ยังไงลูกแม่ก็ต้องไม่ตายฟรีเนาะ
ใช่ค่ะเขาต้องได้ชดใช้
อืม อืม
ตายก็ชดใช้ด้วยความตาย
อืม
ถึงแม้ว่าน้องจะไม่กลับมาแต่แม่ก็อยากให้เขาชดใช้ ให้ครอบครัวเขาได้รับความรู้สึกนี้ความรู้สึกที่
การสูญเสีย
การสูญเสียแต่แม่กับลูกคือเราไม่ได้สั่งเสียกันเลยแต่พวกเขายังได้สั่งเสียกันยังได้คุยกันยังได้กินข้าวด้วยกันยังได้นอนแบบว่าเออนะวันนี้พรุ่งนี้จะทำอะไรยังได้ปรึกษาหารือกันในตลอดระยะเวลาที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรม
ครับอืม โอเคนะ พอหลังจากฝันเสร็จปุ๊บมันเกิดเรื่องอะไรนะ
อืม ไม่มีนะไม่มี
เมื่อวานผมไม่ได้ตามเรื่องนี้ผม
ว่าลูกไม่สบายมีอยู่ครั้งหนึ่งนะแม่ฝันว่าน้องไม่สบายแล้วแม่ก็ต้องเช็ดตัว แล้วมีวัวมาไล่ชนน้องที่แม่กำลัง ไปด่าแต่ไม่เอาไปเดี๋ยวมันไม่มีสมาธินะเนี่ยมันกัดกัดอยู่นี่
มามามา
ไป หมาลิง
มาพอดี